เบาะแดงจะถูกจะแพงแดงไว้ก่อน เป็นเบาะหนังแท้นะครับบอกบอกก่อนนะครับ วิ่งแค่แสนแปดหมื่นโล ดีจัง สวัสดีครับ ผมบอสนะครับ จาก PB Used Car by Robert A นะครับ วันนี้มาเจอผมต้นผมราคาโดนราคาดีจับต้องได้นะครับ วันนี้ครับ เป็นคิวของ TOYOTA ALTIS หนึ่งจุด หก อี นะครับ ออโต้ปี สองพันสิบ ไฟใหม่เรียบร้อยแล้ว คันนี้สีดำ แล้วบอกได้เลยนะครับ ราคาโคตรถูก ผ่อนเริ่มต้นวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิดๆเอง คันนี้นะครับ บอกได้เลยเป็นรถบ้านซื้อสดไม่มีแวตโหกระจังหน้านะครับผมเป็นตัวใหม่เรียบร้อยแล้วนี่ครับกุญแจรีโมทเป็นอย่างนี้ครับผมด้านนี้เลย และด้านนี้นะครับมาพร้อมล้อแม็กนะครับขอบ สิบห้า นะครับยางเนี่ยโอเคเลยดอกยางยังชัดเจนอยู่ไปได้ไปได้ แล้วก็ตัวนี้ครับสองตัวกระจกมองข้างไฟเลี้ยวนะครับกุญแจรีโมทเป็นอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้เลย และด้านนี้นะครับผมบอกได้เลยคันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีลุยน้ำบอกได้เลยซื้อสบายใจได้เลย ไฟใหม่ดูจากตรงนี้ครับนี่ครับไฟด้านหลังด้านหลังจะเป็นไฟใหม่เรียบร้อยแล้วคันนี้บอกราคาดีกว่าผมทำโปรโมชั่นราคาแค่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน ดูอยู่ใช่ไหมครับลบเลยหมื่นหนึ่งที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน พร้อมโปรฟรีดาว ยังไม่พอครับคันนี้ครับอยู่ที่ไหนในประเทศไทยก็ซื้อได้บริการไฟแนนซ์ทั่วประเทศยังอีกแล้วมันก็เล่นเกียร์ตามของโชว์รูมยังไม่พอบริการฉุกเฉินฟรีหนึ่งปีเต็มๆรถฉุกเฉินคืออะไรครับอย่างเช่นรถมาเข้ามายกให้แบตหมดเข้ามาจำให้น้ำมันหมดเข้ามาเติมให้อันนี้ผมพูดถึงทั่วประเทศซึ่งที่ พี บี มีให้ด้วยและคันนี้ซื้อสดไม่มีแวตคันสีดำมีแค่คันเดียวโชว์รูมนะครับแล้วผ่อนบอกได้เลยว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนิดๆเนี่ยไม่มีแล้วในตลาดมาดูต่อดีกว่า แล้วมาดูภายในครับ กว้างขวางมากครับใส่กระเป๋าใบใหญ่ได้เลยนี่ครับด้านนี้ก็จะเป็นพวกล้ออะไหล่แล้วก็เป็นของตัวแม่ลงแม่แรงพร้อมมาดูความสวยงามนิดนึงครับผมเห็นนี่ครับนี่ครับน็อตยึดต่างๆเนี่ยสภาพเดิมหมดเลยนะครับผมตะเข็บข้างต่างๆเดิมๆหมดเลย รถสภาพปี สองพันสิบ ผมว่ารักษาได้ขนาดนี้ผมถือว่าดีมาก ป่ะเราไปดูกันต่อดีกว่า และคันนี้นะครับผม บอกได้เลยนะครับคันนี้นะครับ สภาพเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าพร้อมใช้งานทุกอย่าง เดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่า คันนี้เพิ่งมาเลยนะผมบอกก่อนเพิ่งมาสดๆร้อนๆ นี่ครับ น็อตฝากระโปรงต่างๆสภาพเดิมหมดเลยครับจะให้เห็นความสวยงามนิดนึงครับผม สวยงามครับระบบเครื่อง วี วี ที ไอ สวยงามสวยงามซึ่งคันนี้บอกได้เลยว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูดีกว่า ว่ามันดีขนาดไหน โอ้โห เฉียบ ปะดูภายในดีกว่า คือราคามันถูกครับผม แล้วมันน่าใช้ครับ มาแต่เบาะเนี่ยบอกได้เลยว่าเบาะแดงจะถูกจะแพงแดงไว้ก่อนเป็นเบาะหนังแท้นะครับบอกบอกก่อนนะครับ เซ็นทรัลจอไฟฟ้าด้านนี้หมดเลยและด้านนี้นะครับ กุญแจด้านนี้เป็นกุญแจ immobilizer หมายความว่าเวลาถ้ามีใครขโมยรถเราไปเอ้ยขโมยกุญแจเราไปเนี่ยมันต้องปั๊มกุญแจก่อนนะแล้วต้องมีไมโครชิปด้วยนะไม่งั้นสตาร์ทไม่ได้วิ่งแค่แสนแปดหมื่นโลดีจัง ผมสูงร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหนักแปดสิบหัวไม่ติดนั่งสบายเป็นรถขนาดกลางที่ราคาเท่ารถเล็กคุ้มไหมล่ะ โอ้โหโอเคแอร์เย็นเจี๊ยบ วิทยุ
เพื่อให้เพื่อนสมาชิกได้สบายใจ
ดังสบาย โอเคเลย กระจกไฟฟ้าทั้งหมดรอบคันโอเคโอเคเดี๋ยวผมนั่งหลังดูดีกว่านั่งหน้าสบายใช่ไหมครับนั่งหลังดีกว่า โอ้โห กว้างขวางสบายครับ อย่างว่านะรถขนาดกลาง คือ เบาะต้องบอกว่ารถสีดำเบาะแดงผมว่ามันเข้ากันผมบอกเลยเข้ากันแล้วซื้อสดไม่มีแวต รับประกันเครื่องเกียร์ก็มี แล้วก็บอกได้ครับหลังการขายเรามีพร้อมและคันนี้เหลือคันนี้โชว์รูมนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดกดไลค์กดแชร์นะฮะกด subscribe ติ่งกันดีครับเพื่อพลาดคลิปต่อไปแล้วผลจอมบนสุขภาพบาลสามติดกับซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าทับหนึ่งเปิดแต่เก้าโมงหกโมงครึ่งคลิปหน้าเจอใหม่นะครับสวัสดีครับ